สองรอบ โอ้ สุดยอดเลยครับลูกพี่ อันนี้ดูเหมือนผมเคยถ่ายแล้วนะ อยู่มอจอมทองนี่ เนี่ยถึงเกียร์สุดท้ายเลย โอ้ เจอรถลอยอีกแล้วฮะ จิก้า โอ้ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องเพทาย Channel นะฮะเจอกันอีกแล้วฮะกับจุดนี้ นะฮะเขาเรียกว่าอะไรวะมอปราบเซียนเหรอ จุดที่ผมถ่ายนี่ก็คืออยู่เนิน สร้างเสี้ยวนะฮะ มันขึ้นอำเภออะไรไม่รู้นะไม่รู้ว่าขึ้นอำเภอ สามชัยหรืออำเภอสหัสขันธ์หรืออำเภอสมเด็จ ก็ไม่แน่ใจนะ แต่นี่คือมารอบที่สองแล้วนะฮะเนี่ย ก็ รอบที่แล้วก็ เจอถอนตอไปหนึ่งคันนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเจอหรือเปล่านะ เพราะว่ามานี่ก็ จะ5 โมงเช้าแล้วยังไม่เจอรถสักคันเลย นะฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้เขาวิ่งอ้อยกันหรือเปล่านะ <laughs> แต่ตั้งแต่ผมออกจากสมเด็จมาถึงจุดนี้ผมเจอรถอ้อยคันเดียวนะ ก็เป็นหัวลากคันที่ผมเคยถ่าย นะแต่ว่าผมมาไม่ทันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะจุดที่ผมมาถ่ายนะฮะ นี่ฮะ นี่คือเลนปกตินะ ตรงโค้งไกลๆนะห่างจากผมน่าจะประมาณ600 ถึง 700 เมตรได้นะฮะ นี่ฮะ ตรงนู้น นี่นะมันอาจจะมนๆหน่อยนะเพราะว่ามันถ่ายย้อนแสงนะ ก็มันถ่ายได้มุมนี้มุมเดียว มุมอื่นถ่ายไม่ได้เลยไม่เหมือนโค้งจอมทองนะ โค้งจอมทองที่ผมถ่ายเนี่ยสวยเลย อ่ะโอเคนะฮะ เดี๋ยวรอชม ว่าจะมีรถอ้อยมาให้เห็นสักคันหรือเปล่านะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันครับผม มาแล้วฮะ โอ้โห รถอ้อยคันแรก รอนานมากเลยอะ มาละ มาลุ้นกันพี่แกจะตอนถอนตอหรือไล่เกียร์ จังหวะมันได้ฮะรอบนี้ไม่มีรถ โอ้ แรงมากฮะคันนี้ สอง โอ้เปลี่ยนเกียร์สองรอบถึงเลยอ่ะ โอ้คันนี้แรงมาก รู้สึกว่าจะเป็น12ล้อฮะแม่ เอารอบที่สามไปถอนอยู่ตรงจุดตะเลี้ยวพอดีเลยอ่ะนี่ฮะ โอ้รุ่นไหนเนาะเมื่อกี้ลืมดู มาอีกคันแล้วฮะโอ้ FXZ 360หรือเปล่า คันนี้ไม่มีโลบาหัวฮะ อ้อยที่ไหนเนาะนี่ มุมนี้อาจจะเป็นมุมย้อนแสงนะครับภาพอาจจะไม่คมไม่ชัดนะฮะ เพราะว่าถ่ายได้มุมเดียวฮะตรงเนินนี้ จังหวะนี้ดีเลย เอาถอนไปหนึ่งครั้ง โอ้ ไปที่ไหนเนาะคันนี้นี่ โอ้โหถ้ารถว่างมานี่ เขาบอกว่าดันมานี่น่าจะ3 ครั้งนะฮะถอนเกียร์3 ทีถึงเลย เนี่ยฮะ ครั้งที่3จะอยู่ปลายมอนู่น โอ้ วันนี้เจอแต่รถแรงๆฮะ เดี๋ยวดูคันต่อไปมาอีกคันแล้วฮะ คันนี้น่าจะเป็นฮีโน่ โอ้หัวลายสวยมากเลยคันนี้ วิกเตอร์หรือเปล่า วิกเตอร์แน่ๆฮะ กันชนแบบนี้หน้าแบบนี้นะฮะ เอาถอนเกียร์มาแล้วฮะหนึ่งรอบ สองรอบ โอ้ สุดยอดเลยครับลูกพี่ อันนี้ดูเหมือนผมเคยถ่ายแล้วนะอยู่มอจอมทองนี่ เนี่ยถึงเกียร์สุดท้ายเลย อ่ะ พ้นหรือยังฮะ โอ้หลุดเฟรม อ้าวเลี้ยวเลยลูกพี่ถ้าไม่มีรถนะ <laughs> โอ้ นี่ฮะเขาจะให้สัญญาณแต่นะฮะเพราะว่าถ้าจอดตรงนั้นมันจะลำบาก นะฮะ ไปแล้ว อ่ะเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้เจอตัวแรงแล้วฮะ รถเปล่า โอ้ แรงเกินลูกพี่ เอา ถอนตอเหรอคันนี้ โอ้ผมนึกว่ารถเปล่าวิ่งมาไม่ได้ถ่ายไว้ฮะ รถใส่ขี้แป้งมาฮะโอ้ ฟังเสียงฟังเสียง FM 3 MF โอ้แรงแรง เนี่ยต้องดึงสโลว์ขึ้นอ่ะ ต้องดึงสโลว์ขึ้นฮะโอ้เมื่อกี้มัวแต่ถ่ายรถแรงอยู่ หันมาอีกทีถอนตอไปแล้วฮะคันนี้ อู้ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ยังได้อยู่ฟังเสียงแล้วยังไหวอยู่ ฮีโน่มันต้องอึกอึกอึกมันถึงจะอันนี้เนาะ เอกลักษณ์ของฮีโน่มันต้องอึกอึกอึกก่อนมันถึงจะหมด ฟังเสียงแล้วโล่งแล้วฮะเริ่มรอบขึ้นเรื่อยๆแล้ว รอบเริ่มขึ้นแล้ว เมื่อกี้เกือบหมดเมื่อกี้ ถึงว่าเขาไม่ใส่มาเยอะครับจุดตรงนี้ อ่ะปลอดภัยแล้วฮะ โอ้เจอรถลอยแล้วฮะจิก้า โอ้ เขาวิ่งที่ไหนเนาะนี่อยากเจอจริงๆฮะทีมงานนี้นี่ จิก้านี่ ถ้าเจ้าของรถเห็นคลิปผมนะ ช่วยบอกทีนะพี่วิ่งที่ลานไหนนี่ผมอยากไปดูจริงๆเลยจิก้าเนี่ย ผมยังไม่เคยถ่ายใกล้ๆเลยนะฮะจิก้าเนี่ย มาอีกคันแล้วฮะ คันนี้น่าจะเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมหรือเปล่า อีหลงฟูโซ โอ้จังหวะมันได้ฮะ ข้างหน้าไม่มีรถ ถอนเกียร์ไปหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบสี่รอบ พี่แกยังมีอารมณ์ยิ้มใส่กล้องอีก <laughs> อ่ะแซวพี่แกเล่นหน่อยฮะทักทายธรรมดาฮะ ถอนเกียร์ไปสี่รอบฮะ ห้ารอบโอ้อีหลงถอนเกียร์ห้ารอบฮะ หลงนี่ก็คือเกียร์เขาจะช้านะฮะ มันจะไม่เหมือนพวก36พวกฮีโน่นะฮะ แต่ว่าแรงฮีโน่เนี่ยโอ้ย อีหลงนี่แรงมาก เขาบอกว่าอะไรนะฉายาอีหลงบืนบ่อนี่แหละฮะบืนบ่อจริงๆถ้าเป็นเนินเป็นเขานี่ของเขาเลยแต่ว่าช้าหน่อยก็ ไม่เป็นไร อ่ะ เดินทางปลอดภัยครับผม